เอาละครับกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับเกม Fishing Planet นี่คืออีเวนต์เดียวที่เราสามารถฟาร์มเหรียญทองได้นะครับ ดูเหรียญทองผมนะ 785 เหรียญนะครับ คือเราสามารถฟาร์มเหรียญทองตรงนี้ได้นะครับ ในเทศกาลนี้เท่านั้น เทศกาลนี้มาประมาณวันที่ 14 13 14 นะครับ ซึ่งวันที่ถ่ายคลิปคือวันที่ 17 นะ อีเวนต์นี้จะหมดวันที่ 24 นะครับ เหลือเวลาอีกไม่มากแล้ว ฉะนั้นนะครับ ใครอยากฟาร์มเหรียญทองรีบฟาร์มซะตอนนี้นะครับ อันดับแรกเลยเตรียมเหยื่อนะครับผมเหยื่อที่มีขายหรือเหยื่อที่รับฟรีคลิปที่รับเหยื่อฟรีทำไปแล้วไปดูซะนะครับ เหยื่อที่ใช้ในการฟาร์มเหรียญทองคือเหยื่อพวกนี้นะ ลูกปาล์มนะครับผมปาล์มฟุตซื้อ 7 เหรียญทองได้จำนวน 13 ชิ้นนะครับหนอนขี้เมานะครับหนอนขี้เมาตัวสีเขียว 7 เหรียญทอง 13 ชิ้นตั๊กแตนแดงตั๊กแตนส้มนะครับ 7 เหรียญทอง 13 ชิ้นเช่นกัน เอา 3 อันเนี้ยนะครับ ไปใส่คันหน้าดินซะ 4 คัน 5 คันก็ว่ากันไป นะครับ เดี๋ยวไปพาไปฟาร์มให้ดูแล้วกัน ส่วนจุดฟาร์มเนี่ยบ่อที่ร่วมรายการตกได้หมดเลยนะครับผมบ่อพวกนี้ตกได้หมดเลย ที่มีใบ cover อยู่บนหัวตกได้หมดเลย ส่วนจะมีปลากวนไม่มีปลากวนก็ไปหาจุดกันเอา แต่จุดที่ผมจะแนะนำก็คือบ่อ 54 นะครับผม ซึ่งเท่าที่ไปตกกันมาก็คือ 100% ไม่เจอปลากวนนะครับ ไปกันที่บ่อ 54 ครับ วิธีฟาร์มเหรียญทองชิวๆสบายๆ เข้าไปในบ่อ คือใครเร่งฟาร์มอยู่ก็รีบมานะครับ รีบมานะบ่อ 54 ตรงนี้คือ 100% นะครับ ยังไม่เจอปลากวนจักตัวเดียวนะ วาร์ปลงจุดเช่าเรือเลยง่ายๆนะครับ แล้วก็สแปมทำไปจนกว่าจะหมดวันที่ 24 นะครับ จะเอา 2,000 เหรียญ 3,000 เหรียญก็ตั้งใจฟาร์มกันไปนะ เวลาก็ปรับให้ peak หน่อยก็ได้ครับ เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่รู้แต่ปรับไว้ก่อนนะเป็น 5 โมงนะครับ วิธีง่ายๆ เราสแปมรัวๆเลย ในปีที่แล้วเดี๋ยวจะเล่าปีที่แล้วให้ฟังนะ ปีที่แล้วอีเวนต์นี้นะครับ ใช้แบบนี้แหละอุปกรณ์แบบนี้ตกแบบนี้แหละ ตกบ่อนี้ด้วยนะครับ แต่ถ้ามีพรีเมียมเพื่อนๆจะได้ปลาตัวละ 2 เหรียญทองปลาอีเวนต์นะครับ แต่ปีนี้เขา nerf ลงมาให้เหลือตัวละ 1 เหรียญทอง ไม่ว่าจะมีพรีเมียมหรือไม่มีพรีเมียมก็ตาม เราจะได้แค่ตัวละ 1 เหรียญทองเท่านั้น แต่ก็ถือว่ายังได้อยู่ นะครับ ถ้าซื้อเหยื่อที่ผมบอกไปเมื่อตะกี้นี้ 7 เหรียญทองได้ 13 ตัว เท่ากับว่า 1 ชุดเราจะสามารถฟาร์มเหรียญทองได้กำไรชุดละ 6 เหรียญทองนะครับ แต่ถ้าเหยื่อพวกนี้เป็นเหยื่อที่เราไม่ได้ซื้อ เนาะเราไม่ได้ซื้อ เป็นเหยื่อที่เราสามารถรับฟรีในคลิปที่ผมแนะนำจุดรับเหยื่อฟรีไปแล้วเนี่ย คุณก็สามารถกินเต็มได้แบบว่าไม่ต้องลงทุนนะครับ ก็คือเหรียญทองเนี่ยอย่างน้อยก็ต้อง1,000 เหรียญได้นะครับ อีกกี่วัน วันนี้วันที่ 17 นะครับผม 17 อีก 7 วันเลยนะ อีก 7 วันเต็มเนี่ยคือเก็บวันละ100 เหรียญวันละ200 เหรียญก็ยังได้นะครับ เห็นมีน้องบางคนมาบอกว่าวันหนึ่งน้องได้ 400 เหรียญเลยนะครับ ใครที่ไม่รู้นะครับ นี่คือเทศกาลฟาร์มเหรียญทอง เทศกาลเดียวใน 1 ปีนะครับ มีแค่เทศกาลนี้เท่านั้น ถ้าหมดจากวันที่ 24 นี้ไป คุณจะฟาร์มกันไม่ได้แล้วนะ จะมาถามหาวิธีฟาร์มเหรียญทองไม่ได้แล้วนะครับ และไอ้พวกที่แบบว่าไปทำ quest นะครับ ไปทำ quest แล้วก็ได้ทีละ1เหรียญทองนะ คือมันเสียเวลามาก อย่าเรียกว่าฟาร์มเลยอย่างนั้นนะเรียกว่าค่าตอบแทนที่แสนน้อยนิดละกัน ไม่เรียกว่าฟาร์มหรอกอย่างนั้นนะครับ เพราะกว่าจะได้แต่ละเหรียญทองมันลำบากเกิน กว่าจะทำ quest เสร็จทั้ง quest ค่าตอบแทนมันไม่เหมาะไม่ดีเท่าไหร่ แต่อย่างเงี้ยดีกว่านะครับ นี่เห็นไหมล่ะคุยซะเยอะไม่กินเลยทีนี้เนี่ยรอสักหน่อยเดี๋ยวกินละอามากินแล้วเนี่ย คือถ้าใช้เหยื่อเนี้ยตกที่นี่นะครับ ไม่มีปลาอื่นกวนเลย เท่าที่ตกกันมา 3-4-5 วันเนี่ย คือกินเต็มนะครับ ปลาอีเวนต์จะเป็นปลาใส่หมวกนะ ถ้าย้อนไปดูคลิปที่ผมทำอีเวนต์ไปก็จะเห็นนะ มีปลาหน้าตาประหลาดประหลาดใส่หมวกนะครับ ปลาพวกนี้แหละ มันจะไม่ได้เงินนะ คุณจะฟาร์มเงินไม่ได้นะครับ แต่มันจะเป็นเหรียญทองนะ ให้ค่าตอบแทนเป็นเหรียญทอง 1 ตัวต่อ1เหรียญทอง เดี๋ยวเราดูตัวน้องแล้วกัน นี่คือปลาที่จะได้ผลตอบแทนเป็นเหรียญทองมาดูหน้าตาน้องนะครับ ใครที่ไม่เคยเห็นนะ หรือบางคนอาจจะใช้เหยื่อธรรมดาแล้วน้องเผื่อมากินก็มีนะครับ ไม่ใช่ไม่มีนะฟุกมากินอ่ะ แต่ถ้าเป็นเหยื่อเนี้ยจะจำกัดวงล้อมได้มากกว่า แทบจะตรง 100% เลย ยิ่งเป็นบ่อนี้ด้วยนะ นี่ปลาหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ จะมี3สี มีสีเขียว สีแดง สีเหลืองนะ เหมือนไฟแดงเลย นะครับ แล้วก็ค่าตอบแทนเนี่ยจะไม่ใช่เงินละ ตัว 12 โลจะได้เป็น 1 เหรียญทองนะครับ แล้วก็ทำอย่างเงี้ยตกไปฟาร์มไปเรื่อยๆ ยกเอา ยกเอา ยกเอาไปแป๊บแป๊บแป๊บก็ได้ 20-30 เหรียญทองแล้วนะครับ ชิวๆนะ 1 ปีทำได้ครั้งเดียวนะครับ แค่ประมาณ 10 กว่าวันเท่านั้นนะครับ วิธีฟาร์มเหรียญทองแบบนี้นะ ถ้าจบจากอีเวนต์นี้บอกไว้ก่อนเลยนะ หมดแล้วนะ หมดแล้วหมดเลยนะครับ ใครจะทำก็รีบทำนะ หลังจากลงคลิปนี้จะเหลือเวลาอีก 7 วันเท่านั้นนะครับ หลังจากที่ใครเห็นคลิปนี้นะ นี่คือปี 2025 นะทุกคน นี่ตัวนี้ตัวสีเขียวนะครับ เป็น sunfish ตัวสีเขียว 1 เหรียญทองเหมือนกัน 8 กิโล ถึงรูปร่างมันจะไม่เหมาะสมกับน้ำหนัก 8 กิโลก็เถอะนะ แต่ช่างมันไม่ใครสนละสนแค่ค่าตอบแทนเท่านั้นนะครับ ฟาร์มไป สบายๆรัวๆ เห็นไหมเห็นไหมมาเรื่อยๆนะครับ มาเรื่อยๆเป็นไง ตัวละ1เหรียญทอง1เหรียญทองนะครับ อาจจะไม่ได้เยอะเท่าปีก่อน แต่ก็ดีกว่าไม่ได้เลย ฟาร์มกันไปเถอะ นะครับ คือก่อนหน้านี้ผมไปซื้อเหยื่อลงทุนด้วยนะ จะบอกให้ อันเนี้ยตอนนี้ได้4ตัวแล้วนะครับ4ตัวก็4เหรียญทองแล้วนะ เดี๋ยวดูนะก่อนที่ผมมาเริ่มทำอีเวนต์เนี้ย ผมซื้อเหยื่อไปอย่างละ100ตัวนะครับ อย่างละ100ตัวก็ตกไปประมาณ150เหรียญทองนะ ที่ผมซื้อ ผมซื้อเพื่อมาทำอีเวนต์นี่แหละ นะครับ ตอนนี้ลูกปาล์ม เหลือ80นะครับ ตั๊กแตนส้มเหลือ89หนอนเขียวเหลือ82นะครับ ตอนผมซื้อที่แรกผมมี701เหรียญทองไปดูที่คลิปแรกๆที่ทำอีเวนต์นะ ผมก็จะเหลือประมาณ500กว่าเหรียญทอง แล้วตอนนี้ผมทำอีเวนต์มาประมาณนึง ผมก็ได้คืนมากำไรมาประมาณ80ละ ได้กำไรมาประมาณ80เหรียญทอง และแถมยังเหลือเหยื่ออีกตั้งอย่างละ80ชิ้นนะครับ ก็ยังสามารถฟาร์มได้เป็นพันๆเหรียญแน่นอน ไปทำนะครับ ไปรับเหยื่อฟรีก็ได้นะครับ ทุกคนใครเวลต่ำๆไปหารับเหยื่อฟรีกันก่อนนะ เอาหลุดเรียบร้อยนะครับทำสแปมสแปมไปเรื่อยๆ เดี๋ยวรวยแน่นอนทุกคนไม่ต้องกลัวสู้ๆนะครับ ยังไงก็นี่คือวิธีฟาร์มเหรียญทอง มันมีวิธีนี้วิธีเดียวแหละที่จะฟาร์มเหรียญทองได้ มากๆในแต่ละรอบนะครับ เอาล่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ละกันนะครับ รีบมาฟาร์มกันซะวันนี้วันที่ 17 วันที่ลงคลิปนะครับ ถึงวันที่ 24 มีนานี้เท่านั้นนะ ในปี 2025 นะครับ อีเวนต์นี้ก็จะจบลง โอเค ยังไงเจอกันครับ บ๊ายบายสวัสดีทุกคนครับ